อาจารย์พ่อว่าอาจารย์พ่อจำได้ไหมคะวันที่หนูมาบวงสรวงครั้งที่นู้นน่ะแล้ววันนั้นที่หนู คิดว่าหนูจะมาบวชกับอาจารย์พ่ออาจารย์พ่อบอกว่า ถ้าเองยังตัดครอบครัวไม่ได้เองไม่ได้บวชหรอกแต่ ที่ครั้งหนูไม่ได้ทำเพราะว่า บอกพี่ชายว่าจะมาหล่อพระค่ะถ้ากลับไปหัวโล้นพี่ชายตกใจ <laughs> หนูก็เลยครั้งนี้ที่มาน่ะคือจุดประสงค์จริงๆคือตั้งใจมาบวชเต็มที่เพราะว่า เป็นสิ่งที่หามานานแล้วค่ะแล้วมาเจอที่นี่ค่ะก็เลยตั้งใจมาเต็มที่ก็บอกเพื่อนๆว่า กลับไปจะ ถือศีลห้า ไม่กินเนื้อสัตว์แต่ในวันพระยังไม่ได้บอกค่ะว่าจะถือศีลแปดด้วยค่ะ แล้วก็จะพยายามตั้งใจทำอย่างเต็มที่เพราะว่าตัวเองมีข้อที่ผิดข้อหนึ่งก็คือ เป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ เป็นคนพูดจาไม่เพราะ กลับไปตรงนี้ก็คือต้องพัฒนาค่ะ สาธุ
สาธุ ณัฐธนชัย